สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมด็อป ดี ดี ที Channel นะครับหรือด็อปพกินนะฮะ กับช่อง ดี ดี ที Channel นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ไปต่อ ภาษีต่อทะเบียนรถมานะฮะ เพิ่งต่อมา ผมจะ ประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งเขา ไปต่อทะเบียนรถ ที่ขนส่งนะครับแล้วก็ที่ขนส่ง จะมีโต๊ะ ออของบริษัท ประกัน ประกันที่ประกันพรบนะฮะ ก็เขาแชร์คลิปมานะครับผมก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับเพื่อนๆที่มี รถยนต์นะครับ อาจจะได้เอาไว้เช็คได้นะฮะ โดยพรบนะครับ ที่เราไปต่อกับโต๊ะตามขนส่ง พี่คนที่เขาโดนมานะครับเขาแชร์คลิปมาให้ดูผมก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เมื่อเราไปต่อเขาจะมีบริการ แถมสติกเกอร์ แถมสติกเกอร์นะครับแล้วก็ต่อพรบให้แล้วเขาจะติดบริการติดให้ฟรีด้วยนะครับ แต่ พี่ที่คนแชร์คลิปมานะครับเขาเจอมาก็คือ ดูนะฮะ คือเรา ไว้ใจ พอเราต่อพรบเสร็จแล้วเราก็ให้เขาติดให้ แต่ก็คือปีต่อมานะครับพี่คนที่เขาลงคลิปไว้เขาเขาไปต่อทะเบียนแล้ว ทางขนส่งบอกว่าทะเบียน ไม่ได้ต่อมาหนึ่งปี ต้องเสียค่าปรับนะครับ แล้วเขามาดูใบพรบเก่า เป็นแบบนี้ฮะเขาแกะออกแบบอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับให้ดูว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ คือเขาจะใช้ ตัวนี้มาปิดทับ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ โอเค นะฮะถ้าเรา ให้เขาติดให้เขาก็ จะทำเป็นสติกเกอร์แบบนี้มาติดทับกับตัวเก่า แบบนี้นะฮะ ก็คือเขาโกงเราแหละ แล้วปีต่อมาถ้าเกิดเราไปต่อทะเบียน ทะเบียนเราจะเหมือนแบบเราไม่ได้ต่อทะเบียนมาหนึ่งปีอะครับ ถ้าเรา ยิ่งไว้ใจแบบเราไม่ดูเล่มนะครับ ผมขอบคุณพี่คนที่ แชร์คลิปมาให้ดูนะครับ ว่า ให้แชร์เป็นประสบการณ์ เนี่ยฮะเขาจะทำแบบนี้ ติดทับมาแบบนี้ เมื่อเราถ้าเราไม่สนใจปกติผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกครับ ผมต่อมา สามสี่ ครั้งผมก็ไม่เคยดูเลย เขาก็จะติดให้ มาคราวนี้นะครับ ผมต่อผมเลยต้องมาเช็คดู ต่อไปก็ต้องเช็คดูทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นก็รถเราจะภาษีขาด มันจะมีผลพวงไปถึงกับ ประกันชั้นหนึ่ง เขาก็จะไม่รับผิดชอบถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ผมคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆในที่ติดตามช่อง ดี ดี ที Channel นะครับ อย่ามองข้ามครับ แล้วก็ ช่วยๆกันพวก ทุกวันนี้พวกโกงเยอะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ให้ชมเฉยๆนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดแชร์กดแชร์มีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับคนอื่น เพราะว่าผมมาคราวนี้ที่ผมต่อผมผมอันดับแรกเลยผมเช็ค อย่าลืมนะครับ เวลาเราไปต่อพรบภาษี เช็คสมุด ประสบการณ์ผมเคยเจอมาสมุดไม่ได้ลง อันนั้นคือผมเจอมาสมุดไม่ได้ลงแต่พรบต่อให้ แต่คราวนี้ ถ้าเราไม่ได้ต่อพรบหมายถึง เราไม่ได้ต่อพรบหมายหมายหมายถึงเราโดนเอ่อเนี่ยฮะ โดนเขาเรียกอะไรอ่ะ โดนเขาโกงโดยใช้ติ๊กเกอร์แปะ เล่มเราก็จะไม่ได้ต่อด้วย เสร็จแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุ สมมติว่ารถมีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วเกิดอุบัติเหตุ ประกันไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่าทะเบียนเราไม่สมบูรณ์ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อาจเป็นประโยชน์แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ผมด็อป ดี ดี ที Channel นะครับ ก็ เป็นห่วง ก็แชร์ให้เป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ